สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราตัดไม้ยังไม่เสร็จนะคะ เหลืออยู่ นี่รถขนไม้ไปขายให้ป๋าเหลา จม พี่น้อง ป๋าเหลาไปเอารถไถมาดึงนะคะ คันนี้จะใส่ไปขายนะคะ แล้วก็คันหกล้อเราจะใส่ไม้เข็มไว้ทำงาน ดินมันยุบ FC บางคนก็จะคอมเมนต์ว่าเราใส่เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นปกติ แม่นบ่อ้าย <laughs> ปกติ
ปกติครับ
<laughs> แกรับจ้างตัดไม้ขาย ขนไม้ไปขาย แกใส่แบบนี้ประจำนะคะ หกล้อป๋าเหลานี่อายเลยนะ <laughs> ไปดูค่ะ เราจะขนไม้เข็มขึ้นรถนะคะ หลังจากที่เราคัดไว้นะคะ เอาอันตรงๆ แล้วก็ขนาดความสูงได้ ความกว้างได้นะคะ ก็จะขนกลับไปเตรียมไว้ก่อน เพราะว่าใช้หลายร้อยต้นนะคะ เราก็ใช้คนงานนี่แหละค่ะยก ร็อกกี้คันแดงของเรานะคะ นี่นะคะ ไม้ที่เรา
200 พุ้นเนาะ ดินเละ
เราเลือกไว้ ตัดยังไม่เสร็จนะคะ มันค่ำก่อน
ขน่อยยังมือบ่ถึง
แรงงานของเรานะคะ ต้องรุ่นนี้ค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นบ้านนี้ไม่ค่อย <laughs> เขาไม่ค่อยทำงานที่บ้านนะคะ มีแต่รุ่นนี้อะค่ะ ทำงานทั้งวันไม่มีพักนะทุกคน ต้องรุ่นคุณปู่ค่ะ ย้อนแสงไหมทุกคน น่าจะย้อนแสง ยาว 6 เมตรนะคะ ยาว 6 เมตร กว้าง 10 เซนโดยประมาณ หนัก ส่วนรถที่คนไปขายนะคะ ป๋าเหลากำลังไปเอารถไถมาดึง คนงานต้อง วัยนี้นะคะ ทนแดดทนฝน ทำงานทั้งวัน
เข็ม ว่าหมูสิเมตรหรอวะมันจังเบา เข็มข้างในครับ
ว่าผิดหวังเลยเหรอ สาวใช้เตรียมใช้หรือยัง
แล้ว เดี๋ยวมือ แล้วถึงก้อนเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวเขา
<laughs> เกาะงาใหม่ไปนั่น